สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ก็จะพามาดูการ บำรุงรักษาซ่อมบำรุง รถปาเจโร่สปอร์ตนะครับ รถคันนี้ วิ่งได้ประมาณ เกือบแสนกิโลนะครับ 94,000 กว่า กิโลเมตร นะครับ เข้าศูนย์ ตามระยะ นะครับ มาตลอดนะครับแต่ว่าคง ใช้งานมานานอายุ ใช้งานมานานนะครับแต่ใช้งานไม่หนักนะครับ ด้วยความทนุถนอมนะครับ ก็ วันนี้ไปส่งแม่บ้าน ปรากฏว่า เครื่อง สะดุดนะครับ <coughs> ตอน เบรกนะครับรอบเบานะครับดับ นะครับ ดับก็เลย มาพิจารณาที่ <coughs> กรองดีเซล นะครับ แต่ว่า กรองอากาศตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับกรองอากาศตัวนี้ก็จะเปลี่ยน เพราะว่า ใช้มานานแล้วนะครับสมควรที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับครบระยะ นะครับ ก็เปลี่ยนตาม ระยะ ทางที่เขาวิ่งได้ นะครับ ก็ วันนี้ <coughs> ก็จะเปลี่ยนนะครับ กรองอากาศตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับสั่งซื้อ ทางออนไลน์ Lazada นะครับ605 บาท นะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ605 บาท ครับ ช่วงนี้มันหน้าแล้งนะครับฝุ่นก็จะเยอะสักหน่อยนึงนะครับ ขับได้ไม่นานก็ฝุ่นเกาะนะครับ เพราะว่า ทางที่ ลัดไป ในหมู่บ้านโนนม่วงนะครับ ฝุ่นเยอะ นะครับ เป็นทางที่เขาขนดิน ถมดินนะครับมันก็เลยฝุ่นเยอะ นะครับ มันก็มาเกาะ นะครับ ไม่เหมือนหน้าฝนนะครับแต่หน้าฝนจะกลายเป็นโคลน <laughs> เป็นขี้ตมเป็นขี้โคลนนะครับก็ลำบากอยู่ไปคนละแบบนะครับ อันดับแรกผมก็จะ เปลี่ยนตัวนี้ นะครับ กรองอากาศนะครับ นี้มิตซู กรองอากาศของมิตซูนะครับ เขาบอกว่า แท้ ศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อจาก Lazada มานะครับ <coughs> กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในนะครับ สีขาวนะครับ สีขาว ของใหม่นะครับ <coughs> ของอากาศมันอยู่ตรงนี้นะครับการแรกเราจะต้อง ปลด คลิปล็อกนะครับเอา ฝาตัวนี้ออกก่อน นะครับ ปลดนะครับตรงนี้นะครับปลดลงไป แล้วก็ดึงออกนะครับ งัดออกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ทางนี้นะครับ ตัวนี้ครับแคบหน่อยครับ มันติดท่อแอร์ ครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น ยกออกนะครับโอ้โห ดำ นะครับ ดำเลยดูครับ อันนี้ถอดออก เอาไปเป่านะครับเราจะยังไม่ทิ้ง นะครับ เอาไปเป่าแล้วก็ พอได้ระยะสักประมาณเขาบอกว่า 5,000 กิโลหรือ 10,000 โลนี่ จนผมจะ จำกัดอยู่ที่ 5,000 กิโลนะครับ ขึ้น 5,000 กิโลก็เอาที่เราไปเป่า นะครับ มาใส่แทน นะครับ มันจะทำให้ เครื่องเราสะอาดดีขึ้นนะครับ ฝุ่นไม่มีนะครับ มันก็เหมือนเรา ตอนเราวิ่ง เราเอามืออุดจมูกไปด้วยครับ เราจะวิ่งถนัดไหม <laughs> เหมือนกันแหละครับ <laughs> อันนี้เป็นจมูกหายใจ ของรถนะครับ เปรียบเทียบได้กับจมูกคนนี่แหละครับ <laughs> มันจะกรองอากาศไม่ให้ฝุ่นเข้าไปนะครับ เอาไปเป่าเอาลมเป่านะครับ เอาลมเป่าแล้วก็ให้มัน สะอาดแล้วก็เราก็เก็บ ห่ออย่างมิดชิดเอาไว้ให้ดี ถึงเวลา 5,000 หรือ10,000ตามแต่เราสะดวกนะครับ แล้วก็เอามา เปลี่ยน นะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ไปเป่านะครับ ก็โน่นแหละครับ มันใช้ได้หลายที ประมาณ 5-6 ทีนั่นแหละครับเป่า ถึงเอาทิ้งครับซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ของเหล่านี้ก็ไม่แพงนะครับ พอซื้อหาได้อยู่นะครับ <coughs> ดูครับ เทียบ <laughs> คนละสีเลยนะครับ ดูความสกปรกความสะอาดใส่กัน นะครับ ต่างกันไหมครับ สองอันนี้ครับตอนนี้จะไปเป่านะครับเป็นที่ผมเพิ่งถอดมานะครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปแทนนะครับแล้วก็ เอาฝานี้ขึ้นมาโอ้ต้องเช็ดตรงนี้ก่อนสักหน่อยนะ เช็ดซับฝุ่นมันออกหน่อยครับ ขี้ฝุ่นเยอะครับ ขี้ฝุ่นที่มันดูดเข้ามาครับ ดูดเข้ามาเก็บสะสมไว้ ทำให้มันสกปรกนะครับ เช็ดออกสักหน่อย พอดูได้แล้วนะครับ โอ้เหลือน็อตอีกให้เหลือคลิปอีกตัวนึงที่ลืมไป อ่ะ พอได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วแหละนะครับ โอเค แล้วก็ ใส่ของใหม่ เอาทางนี้ลงนะครับ ด้านที่มีไอ้ ตัวกรองอากาศขาวๆแผ่นรองสีเหลืองลงไปนะครับ แล้วก็ สวมให้ลงล็อกนะครับ ก่อนจะล็อกคลิปนะครับ เช็คให้ดี ให้ลงล็อกลงร่อง ลงแล้วก็จัดการรัดคลิปครับ ให้มันดังแก๊กนะครับ โอเค แค่นี้ ถือว่า เสร็จแล้วครับในการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เก็บไปเป่านะครับ ก็ จะได้อีกสภาพมันยังดีอยู่นะครับ เอาไว้เป็น spare part นะครับ ครับ ก็ถือว่าเสร็จครับ การเปลี่ยนกรองอากาศง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ลาไปก่อนนะครับ เอาไว้ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม